สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวาดคนใน Roblox กันนะคะ โดยคนที่เราจะวาดก็คือคนสวยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ร่างอาราโตะหรือ ขั้นแรกนะคะ ร่างอาราโตมั่วค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการวาดตาและคิ้วให้ไม่เท่ากันนะคะ สุดท้ายก็วาดผมให้พี่คนสวยนะคะ ไม่งั้นพี่คนสวยจะหัวโล้นค่ะ ได้เวลาโหวตกันแล้วนะคะ แล้วว่าผิวเราก็ไม่ได้เขียวนะคะ น่ารักดีค่ะ เอาไปเลย3ดาว น่ารักดีค่ะ เอาไปเลย3ดาว โคตรจะน่ารักเลยค่ะ เอาไปเลย4ดาว สุดยอดน่ารักเลยค่ะ เอาไปเลย4ดาว ใครวาดคะเนี่ย สมควรได้5ดาวเลยค่ะ น่ารักอีกแล้ว เอาไปเลย4ดาว ลงสีสวยดีนะคะ เอาไปเลย4ดาว ประกาศผู้ชนะแล้วนะคะ เราได้ที่3ค่ะ
ยินดีกับเราสิคะ